อุบลปลุกพลังชุมชนผ่าน D-HOPE เปิดตัวชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีตามโครงการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชนท่องเที่ยวด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติหรือ D-HOPE ณ บ้านไพบูลย์หมู่ที่ หก ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนและเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านไพบูลย์ หมู่ที่ หก ตำบลไพบูลย์ อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี นางสาววิจิตรหลงชิน ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชนท่องเที่ยว ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE โดยมีจ่าอากาศเอกวิทมนชัยมงคล นายอำเภอน้ำขุ่นเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ ประกอบด้วย นางพันนิตาประถมมูล พัฒนาการอำเภอน้ำขุ่น นายอำนวยทองริน ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำขุ่น พันตำรวจเอกภูเพชรดีเลิศ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอน้ำขุ่น นายสรุตวงขัน ปศุสัตว์อำเภอน้ำขุ่น ร้อยตรีสมศักดิ์สมสะอาด สัสดีอำเภอน้ำขุ่น พันจ่าเอกพิกุลพินทอง ท้องถิ่นอำเภอน้ำขุ่น นายประจักษ์สุพรม สาธารณสุขอำเภอน้ำขุ่น นางสาวภูริชยา อ่อนสุวรรณ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอน้ำขุ่น นางสาวจัญญารักษ์ภูมิลี ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอน้ำขุ่น นายวิทูลลอยเลื่อน กำนันตำบลไพบูลย์ ผู้ใหญ่บ้าน ประธานกองทุนหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล อำเภอ สื่อมวลชน ตลอดจนผู้ประกอบการ และชาวบ้านบ้านไพบูลย์เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ จ่าอากาศเอกวิทมนชัยมงคล นายอำเภอน้ำขุ่น ประธานในพิธีได้กล่าวว่า โครงการพัฒนากระบวนการบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-HOPE เกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองหลักและเมืองรอง โดยเฉพาะเมืองรอง มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน เนื่องจากมีความสำคัญต่อการสร้างรายได้เพื่อพัฒนาประเทศอย่างมาก และยังเป็นรายได้ที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดในภาคอีสานที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ อารยธรรมอีสานใต้ วิถีชีวิตลุ่มน้ำโขง ชี มูล และศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลาย และแต่ละชุมชนยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ได้อย่างลงตัว ทั้งวิถีชีวิต ภาษา และอาหารพื้นบ้าน และอำเภอน้ำขุ่นมีพื้นที่ที่มีศักยภาพในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน คือบ้านไพบูลย์ หมู่ที่ หก ตำบลไพบูลย์ ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมวัฒนธรรม เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของกรมการพัฒนาชุมชนที่สามารถส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-HOPE ด้านนางพันนิตาประถมมูล พัฒนาการอำเภอน้ำขุ่นได้เปิดเผยว่า D-HOPE เป็นกิจกรรมแบบรวมที่จะทำให้ความสามารถพิเศษของแชมป์ประจำชุมชน โดยบ้านไพบูลย์ซึ่งเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นด้านการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นชุมชนดั้งเดิมที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้อย่างเหนียวแน่น ทั้งวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และสถานที่แห่งศรัทธา ผู้คนที่นี่มีความเอื้อเฟื้อ แบ่งปัน มีไมตรีต่อผู้มาเยือน ให้มีความประทับใจ ถือว่ามีความพร้อมที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน ดังที่แขกผู้มีเกียรติได้รับรู้ข้อมูลในแคตตาล็อก D-HOPE ที่บรรจุข้อมูลโปรแกรมทั้ง สิบ ฐานการเรียนรู้ ที่ผู้ชมสามารถลงมือปฏิบัติได้ทั้งหมด ผ่านการเตรียมการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำขุ่น D-HOPE จึงสร้างความสามารถของแชมป์ประจำชุมชน ผ่านการสนทนากลุ่ม และการทดลองจัดโปรแกรมที่ผู้เข้าชมสามารถลงมือปฏิบัติได้จริง เพื่อออกแบบและพัฒนาโปรแกรมดังกล่าว และการดำเนินงานที่เปิดให้ผู้สนใจเข้าร่วมในงานอีเวนต์จริง อีเวนต์ D-HOPE ช่วยให้แชมป์มีความเป็นผู้ประกอบการ และมีแนวคิดสร้างนวัตกรรม ผ่านการเปิดเผยผลิตภัณฑ์ และการบริการที่มีอยู่ หรือมีแนวโน้มที่จะพัฒนาผ่านการมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับผู้มาเยือน กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินงานโครงการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชนท่องเที่ยว ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-HOPE โดยมีเป้าหมายเพื่อเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่โครงการ ได้รับการกระตุ้นด้วยการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการในชุมชน และกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการในชุมชน ได้รับการพัฒนาตามแนวทาง การจัดนิทรรศการแบบกระจาย ที่ผู้บริโภคได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางสนับสนุนการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี วัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อสนับสนุนการจัดทำโปรแกรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ และรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-HOPE ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน สอง เพื่อรองรับการบริการนักท่องเที่ยวได้ และมีการประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการชุมชน และชุมชนท่องเที่ยว ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการและเส้นทางท่องเที่ยวในชุมชนของหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำขุ่นได้รวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ของผู้ประกอบการชุมชนหรือแชมป์ในรูปแบบโปรแกรมการท่องเที่ยว โดยชุมชนผู้มีส่วนร่วมได้ลงมือปฏิบัติเพื่อใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนที่มีความสนใจ ที่ผ่านมามีการจัดพิมพ์แคตตาล็อกโปรแกรมการท่องเที่ยวของผู้ประกอบการขึ้นเพื่อสนับสนุนการถ่ายทอดองค์ความรู้และจัดทำโปรแกรมท่องเที่ยวของผู้ประกอบการชุมชนหรือแชมป์ที่ได้จากการประชุมเชิงปฏิบัติการค้นหาผู้ประกอบการชุมชนหรือแชมป์และทดสอบโปรแกรมตามแนวคิดเพื่อรองรับและให้บริการแก่นักท่องเที่ยวต่อไป โดยมีรายละเอียดกิจกรรมต่างๆดังนี้ นำเสนอโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการชุมชนหรือแชมป์ให้ลงมือปฏิบัติและเรียนรู้จำนวนสิบโปรแกรมได้แก่ โปรแกรมที่หนึ่งกระรึงมึนหรือป่นไก่โดยนางคำดาพิวิโส โปรแกรมที่สองซอมกระบงหรือข้าวต้มเหลี่ยมโดยนางสาวนงครานคำบอน โปรแกรมที่สามดักแด้แปรรูปโดยนางมาลาไพรบึง โปรแกรมที่สี่โปรตีนไหมสายใหญ่ส่งคุณค่าโดยนางสาครไพรบึง โปรแกรมที่ห้างานจักสานณบ้านลุงจวนโดยนายจวนไพรบึง โปรแกรมที่หกย้อมสีธรรมชาติโดยนางสนองหาโท โปรแกรมที่เจ็ดทอผ้าสาวไหมสายใยแห่งชีวิต โดยนางเกษรพันพรหม โปรแกรมที่แปดชงชิมชาโดยนายสำรวยสุดตาและนางแสงจันทร์นาครินทร์โปรแกรมที่เก้าเรียนรู้รักษาประสาทวิชากับภาษาถิ่นโดยนายชัยศรีอำนวย และโปรแกรมที่สิบตามรอยพ่อสานต่อความพอเพียงพาเจ้าทุยอาบน้ำที่โคกหนองนาเพชรอำนวย โดยนางสาวกัลยาณินแหวนเพชร เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่านิทรรศการตามแนวทาง D-HOPE เป็นลักษณะกระจายอยู่ในพื้นที่ชุมชนเกิดจากการคัดสรรคนในชุมชนที่มีองค์ความรู้ต่างๆนำเสนอกิจกรรมในท้องถิ่นที่คนส่วนใหญ่มองข้าม รายได้เกิดจากการขายโปรแกรมนอกจากนี้แทนที่คนในชุมชนจะต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านไปยังสถานที่อื่นเพื่อจัดแสดงสินค้าและขายสินค้านักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจจะเป็นผู้เดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตคนท้องถิ่นและใช้ชีวิตตามมุมมองของคนท้องถิ่นซึ่งนับเป็นสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดที่สำคัญที่สุดและกำลังเป็นกระแสการท่องเที่ยวในปัจจุบัน D-HOPE จะเน้นโปรแกรมเล็กๆเป็นกุญแจสำคัญคือการมีกิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมได้ลองทำเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆสนุกไปพร้อมๆกันและสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างโปรแกรมเพื่อเพิ่มศักยภาพของชุมชนได้ ส่งผลให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนเพื่อรับรองและให้บริการแก่นักท่องเที่ยวต่อไป